Patkaiser ชวิ่ง หนึ่งคนหนึ่งไลค์ผมครับ นะซื้อของมาทีคุ้มเลยไหม <laughs> คลิปเปิดวันนี้แกะเช็คครับเดี๋ยวคลิปต่อไปรีวิวนะ ก็ทั้งหมด 5 กล่องนะไปเซเว่นเลย นะครับสำหรับตัว รูปแปลงไคเซอร์พี่หาไม่เจอไว้ <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันแต่ไม่หายหรอก อยู่ในยัดอยู่ในห้องกันนะฮะก็วันนี้จะมาแกะเช็คชิปเช็คชิปแปลว่าแกะ นะครับ ออฟสวัสดีออฟแล้วก็ เดจา ของใหม่อีกแล้วของใหม่เหรอเพิ่งมาเมื่อกี้เลย สวัสดีครับคือ ช่องอื่นเขารีวิวกันไปเป็นหลายวันแล้วแต่พี่เพิ่งได้มาวันนี้แหละ นะมันวางขายตั้งวันที่10นะ10ที่ผ่านมา10กันยานะเมื่อกี้ไปดูคลิปของช่องนั่นมา ช่องอะไรวะ สักช่องแหละเขาบอกว่า10กันยาคนไทยนี่แหละ นะครับ ฮะว่าไงนะ ตอนมาพิมพ์จะมาคนแรก <laughs> โอเคเอานะดูกันดีกว่านะครับน่าจะ139 บาทนะราคามีติดไหมเนี่ย นะครับนี่มีภาษาไทยนะกล่องนี้ก็เป็นการแพ็กเกจในประเทศไทย นะผลิตโดยบริษัทนะอะไรเนี่ย กวางตงเหรอ กวางตง ปินจิ ฟู้ดอะไรเนี่ยนะ <laughs> ทัวร์แล้วกัน กวางตงอ่ะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ ผลิตโดยบริษัทกวางตงใช่ไหมอ่านไม่ผิดนะ อะไรนี่นะ ตอนแรกนึกว่าบิ๊กวันนี่อีกไม่ใช่บิ๊กวันเหรอวะ นะครับก็เป็นกล่องของนอกนะแบบนี้แต่ว่าเข้ามาในไทย นะครับกล่องจะเหมือนกันหมดนะต่างกันแค่ตรงนี้นะว่าคืออะไรนะครับตัวนี้คือเบอร์หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย ชื่ออะไรคอมเมนต์กันด้วยละกันนะฮะพี่ก็ยัง ได้ยินชื่อเหมือนกันแต่พี่จำไม่ได้พี่ไม่ใช่สายเซนไต <laughs> จำไม่ได้ยังจำไม่ได้มันชื่ออะไร เนี่ยเป็นรถคันนี้นะฮะ น่าจะเป็นรถของ ตัวสีแดง นะครับ ชื่อก็คืออะไรนะ Tucker Machine โอเคมาขอบคุณมากเอานะเปิดละเราพี่เปิดจากข้างล่างแล้วกันข้างบนก็ได้แล้วแต่คุณแหมแต่สติกเกอร์ไฮโซนะสมัยก่อนนี่จะเป็นแบบสกอตเทปธรรมดานะแต่นี้เป็นกลมๆครับ ฮะหมายเลข1 2 3โอเคนะขอบคุณครับออฟให้ข้อมูลด้วย เอาข้อมูลที่ออฟละกัน ครับมาดูกล่องเบอร์หนึ่งกันนะครับ กล่องเบอร์หนึ่งคืออะไรของ Pat Ranger ครับ โอ้ <laughs> ได้หนมกินแล้ว <laughs> นะครับได้หนมกินด้วยนะ หอมเลย เอาสักเม็ดไหมออฟ นะครับ เป็น candy toy candy toy คืองานที่มีขนมด้วยจะเรียกว่า candy toy แต่ขนมให้เยอะอยู่นะเนี่ยคงประมาณว่าแบบประกอบไปอมไปเรื่อยๆนะฮะประมาณนั้นน่ะ แปรงฟันด้วยล่ะ หวานหวาน บายนะ หมดละ กล่องที่เก็บไหมพี่ไม่เคยทิ้งนะแต่ว่า บางคนก็พับกล่องแต่พี่ก็ไม่ได้พับนะพับก็ได้มันจะประหยัดพื้นที่ นะครับใบคำแนะนำ ไทรจีจีเจอร์ อะไรวะเนี่ย Trigger Machine คี Trigger Machining Number one นะครับ Trigger Machine Trigger Machine Number 1 นะครับ ก็มีใบคำแนะนำการประกอบตามนี้ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะไฮโซ นะครับไม่วันหนึ่งก็จะได้นี่ มาประกอบรวมร่างเป็นหุ่นยนต์ โอเคนะ แล้วก็แผงก็จะมี ประมาณนี้มีสติกเกอร์อยู่ข้างในนะฮะสติกเกอร์ มี3แผงนะก็ไม่เยอะไม่แยะอะไรมากมายนะฮะ เราชมรีวิวกันน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ คืนนี้น่าจะประกอบเสร็จ นะครับ ต่อไปดูกล่องเบอร์2ครับเบอร์2ตัวนี้นะ กล่องเบอร์2นะครับก็จะได้ลูกอมมาอีกใช่ไหม <laughs> ของมีค่านะได้มาอีก นะครับโอ้อันนี้แผงใหญ่นะ ของเบอร์2นะครับเป็น ไปของเบอร์2ด้วย เป็น Trigger Machine อีกแล้ว Trigger Machine หมดเลยเนาะ Trigger Machine เป็น number 2 นะ Trigger Machine number 2 นะครับ เป็น นะครับมีลูกเล่นแล้วมาประกอบรวมร่างกันเป็น finish โอเคนะฮะ เอาเทคใครมาอีกครับก็สวัสดีครับ นะนี่ประมาณนี้ก็มีแผงใหญ่ๆด้วย3แผงเช่นกัน แล้วก็มี สติกเกอร์อันเล็กๆอยู่ข้างในนี้นะฮะสติกเกอร์นะ ครับผ่านไป2กล่องมาดูกล่องที่3กัน นะครับมาเช็คกันนะด้วยแล้วว่าได้ซ้ำหรือเปล่า <laughs> คงไม่ซ้ำหรอกนะ ครับซ้ำเผื่อไปเคลมได้เพราะว่าเนี่ยทำคลิปเป็นหลักฐานไปแล้ว คงไม่หรอกไม่เคยเจอมาก่อนว่าจะซ้ำนะ ไม่ช่วยนะหรอก นะครับแต่ว่ากลัวเหมือนกันว่าจะติดสติกเกอร์ผิดหรือเปล่าลำที่3นะครับได้เป็นของผู้หญิงนะชื่อว่าอะไรคอมเมนต์ด้วย เป็นลำสีชมพูนะเป็นยาน เป็นพวกรถนะฮะ มาดูกัน สำหรับหมายเลข3ครับได้1อันนะฮะ ใครจะเอามาขอพี่ที่นี่เลยรีบมาเลย <laughs> คงกินไม่หมดหรอกเยอะ กล่องที่3นะครับมาดูใบกัน กล่องที่3นะครับมีชื่อว่า Trigger นะครับ Trigger Machine Number 3 ครับเล่นง่ายๆนี่เองออฟว่าไง นะครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะใช้เวลาไม่นานนะน่าจะเสร็จ นะครับแผงก็คงไม่ต้องใช้มีดหรอกมั้งดูแล้วน่าจะตัดจะบิดออกมาได้ง่ายๆเลย เพราะเป็นของที่ทำมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะ ก็ไม่ได้ระดับไฮและมีสติกเกอร์อยู่ด้านในนี้ นะครับกล่องเบอร์3ต่อไปที่กล่องเบอร์4นะครับ กล่องหมายเลข4นะ4ดูกันว่าเบอร์4คืออะไร มันก็คือ กุตตี้อ่ะไอ้ กูสไตเกอร์โอเคขอบคุณครับ เซียนนะเนี่ยออฟเนี่ยรู้ไปหมด นะครับได้มาอีกนะโอ้โห ออฟมาเอาไปให้อันหนึ่งเร็ว <laughs> รีบมาเร็ว ให้ขนมนะอันหนึ่ง กล่องเบอร์4เราก็จะได้ ขนมไปแล้วนะแล้วก็ใบนะครับเขามีชื่อว่า Good Striker Good Striker A นะครับ เป็น Good Striker Good Striker A นะยาน Good Striker A นะครับตัวนี้นะ โอเค Good Striker A ก็ค่อนข้างเป็นแผงที่ใหญ่พอสมควรนะครับสี ดำๆมีสติกเกอร์นะเป็นเลื่อมๆนะสติกเกอร์น่าจะดีอยู่เหมือนกันแต่พี่คงไม่ติด <laughs> นะฮะ โอเคมาดูกล่องสุดท้ายกันว่าเราจะได้อะไรดูแล้ว4กล่องไม่ซ้ำนะ ตรงตามกล่องนะครับไม่ผิด กล่องที่5นะฮะ กล่องที่5จะได้อะไรมาดูกัน นะครับได้ขนมมาอีก1อันนะครับโอ้ยหลายเม็ดอยู่เนี่ยเป็น 20-30 เม็ดเลยมั้ยเนี่ย นะ ประมาณว่าประกอบไปก็อมไปเรื่อยๆอ่ะพอประกอบเสร็จก็ฟันผุพอดี <laughs> นะฮะ เก็บกล่องไว้กันตอนรีวิว โอเค นะครับยานลำนี้น่าจะเป็น Goose Striker Number 2 แน่เลย <laughs> เล่นง่ายๆนี่เลย นะครับใช่ด้วย อ๋อ B B Goose Striker B นะฮะ Goose Striker B นะครับ Goose Striker B แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เอามาประกอบกันเป็นหุ่นยนต์ Patrol Ranger ได้นะครับ สำหรับแผงของเขาก็ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะฮะมีสีแดงสีดำ สีออกสีเงินนะเป็นหลักแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วยแผ่นสติกเกอร์ชีต นะครับ โอเคนะก็ทั้งหมด หมดเงินไป เท่าไหร่ละ139 35 600เกือบ700ทีเดียวก็จะได้เท่านี้นะฮะถือว่าคุ้มไหมพี่ว่า โอเคอยู่นะก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ100 กว่าบาท นะก็ใครสนใจรีบไปเซเว่นเลยมาประกอบกันแล้วมาดูกันว่าจะโอเคไหมนะครับพี่คงเริ่มลงมือเลยหลังจากนี้ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye. เริ่มละ